นิว ร้องเพลงอวยพรวันเกิด เป๊ก ฝั่งสามีขอบคุณของขวัญชิ้นมหัศจรรย์อย่างสุดซึ้ง หวานมาก นิวนภัสสรร้องเพลง Birthday เป๊กเปรมมนัสพร้อมยกลูกชายเป็นของขวัญ ฝั่งสามีขอบคุณของขวัญชิ้นมหัศจรรย์อย่างสุดซึ้ง ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ไปซะแล้ว แถมอีกไม่นานก็จะได้เจอกับลูกชายคนแรกแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่ม เป๊กเปรมมนัสและนักร้องสาว นิวนภัสสรที่ตอนนี้มีอายุครรภ์กว่า 30 สัปดาห์แล้ว ล่าสุด วันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ออกมาเป็นโมเมนต์หวานปนอบอุ่นหัวใจด้วยการร้องเพลงจุดเทียนฉลองวันคล้ายวันเกิดกันสองคนกับหัวใจอีกหนึ่งดวงในท้องโดยงานนี้ นิวนภัสสรก็ได้โพสต์คลิปสวีทหวานขณะที่เจ้าตัวกำลังร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับสามีสุดที่รักลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่าร้องเพลง Happy Birthday เวอร์ชั่นพิเศษให้เป๊กเปรมร้องกันเงียบๆสองคนบวกหนึ่งหัวใจที่เต้นในท้อง วันที่ 27 พฤศจิกายน 66 เริ่มเลยรักมากๆแก่ไปด้วยกันนะ ให้หานนี้ประสบความสำเร็จกับโปรเจกต์มากมายที่รออยู่นะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Happy Birthday เครื่องหมายสี่เหลี่ยม TPBD Full Moon Party 2023 ซึ่งภายในคลิปนอกจากจะเห็นความน่ารักที่สาวนิวจุดเทียนร้องเพลงให้แล้ว สาวเจ้าก็ยังหอมแก้มสามีฟอดใหญ่ พร้อมกับบอกว่าลูกชายคือของขวัญวันเกิดในปีนี้ของสามีพร้อมกับบอกให้รอแกะในปีหน้า ขณะที่ทางด้าน เป๊กเปรมมนัสก็หอมแก้มภรรยากลับ พร้อมกับขอบคุณของขวัญชิ้นมหัศจรรย์ด้วยสายตาหวานเยิ้มสุดซึ้ง ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องน้องที่คนบันเทิงและแฟนๆ ที่แห่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมอวยพรวันเกิดหนุ่มเป๊กกันอย่างคับคั่ง